สวัสดีครับผมหมอไบรท์นะครับก็เคสที่ผมประทับใจก็เป็นเคสที่คนไข้มาด้วยอาการก้อนที่ใต้รักแร้เนาะก้อนประมาณหัวแม่มือครับผมและทีนี้คนไข้โทรเข้ามาปรึกษาครับว่าจะรักษายังไงดีเพราะว่าคนไข้ก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการกลัวที่จะเป็นก้อนเนื้อร้ายหรือว่าเป็นมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยครับผมหมอก็พูดคุยให้คำปรึกษากับคนไข้ครับว่าเราจะวางแผนในการรักษากับคนไข้ยังไงดีหมอก็เลยจัดเซตยาเดือนแรกให้คนไข้ไปทานพอหมอติดตามอาการคนไข้ไปแล้วก็คนไข้รู้สึกว่าทานยาไปแล้วรู้สึกว่าก้อนเนื้อยุบลงรู้สึกดีขึ้นแต่คนไข้บอกว่าตอนนี้ยังมีอาการอ่อนเพลียอยู่เลยคือคุณหมอจะรักษายังไงดีหมอก็เลยปรึกษากับคนไข้แล้วก็วางแผนกันใหม่แล้วก็ปรับยากันใหม่และทีนี้ก็คือคนไข้ก็ทานยาเส้นหมอปรับยาให้เนี่ยมาเรื่อยๆต่อเนื่องประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยครับผมก็หลังจากที่หมอปรับยาไปรอบที่2ครับผมคนไข้ได้ทานยาที่หมอปรับให้คนไข้ก็บอกว่ายาที่หมอปรับให้ตอนนี้ก็คือทานแล้วรู้สึกว่าโอเคขึ้นร่างกายตอบสนองต่อยาดีมากๆเลยก้อนเนื้อก็ยุบตัวลงได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นหมอก็เลยบอกว่าพยายามทานยาต่อเนื่องนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนเนาะหลีกเลี่ยงอาหารแสลงเนาะเพราะว่าทานยากับทางคลินิกไปอาหารแสลงก็คือจะไปเป็นตัวกระตุ้นทำให้ก้อนเนื้อนั้นโตขึ้นคนไข้ก็เลยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ควบคุมการทานอาหารไม่ทานอาหารแสลงเลยหลังจากนั้นที่หมอติดตามอาการให้คนไข้อะครับผมอาการก็ดีขึ้นตามลำดับก้อนเนื้อของคนไข้ฮะก็ยุบลงได้อย่างเห็นได้ชัดเลยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่หมอประทับใจมากที่สุดเลยครับผม